สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้เรามาในเมนูกะเพราเครื่องในไก่ที่มีความเผ็ดมากๆ มีความเผ็ดแบบนรกนะคะ แทบจะแตกเลย ก็คือกะเพราเครื่องในไก่ที่ใส่ทั้งพริกแห้งแล้วก็ทั้งพริกสดเลยค่ะ พริกเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเครื่องในไก่ค่ะ ที่มันฟิตแข็งไว้แล้วก็ทำให้มันละลายก่อน จากนั้นค่ะเราก็จะเอามาต้มเขาก่อนค่ะ วันนี้เราจะผัดกะเพราแบบแห้งๆ เพราะฉะนั้นในการที่จะทำให้แห้งนะคะ ผัดกะเพราเราจะต้องต้มก่อน ใส่เกลือลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ แล้วก็จะต้มให้เครื่องในไก่เนี่ยสุกเลยค่ะ ค่ะมาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ เราจะใช้เป็นพริกแห้ง แล้วก็ใช้เป็นพริกขี้หนู พริกแดงจินดา แล้วก็กระเทียมค่ะ ใช้ในปริมาณที่เยอะเลยค่ะวันนี้ และเราจะมาตำค่ะ ทั้งสามอย่างนะคะ พริกแห้ง พริกสด แล้วก็กระเทียม เราจะตำให้ละเอียดค่ะ ก็รวบรัดตัดมาที่ตำละเอียดแล้ว เราจะเอาความละเอียดที่เท่านี้ค่ะ มาดูวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกะเพราค่ะ เด็ดแล้วก็ล้างแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ ต่อไปค่ะก็คือเครื่องในไก่ที่ต้มจนสุกแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันค่ะ ในการที่เราจะต้มนะคะ ทำไมก็คือเพื่อที่จะให้น้ำเขาออกให้หมดนะคะ แล้วก็ต้มใส่นะใส่เกลือเพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ และอย่างหนึ่งคือเครื่องในไก่ของเราได้ฟิตไว้ แล้วก็อยู่ได้อยู่มาสักหลายวันแล้วอะค่ะ ก็ถ้าจะผัดนะคะ แนะนำให้ต้มให้สุกก่อน ค่ะ หั่นเครื่องในไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย พริกกับกระเทียมค่ะ ใส่ลงไป ขั้นตอนตรงนี้ค่ะ เราจะผัดให้หอมให้ฉุนเลยค่ะ วันนี้เราใช้พริกแบบที่เยอะมากๆ ผัดกะเพราของเราจะต้องเป็นความเผ็ดร้อนนรกแตกเลย แต่ถ้าใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่ลงไปได้อีกนะคะ สไตล์ของเราก็เป็นแบบแห้งๆค่ะ เครื่องในไก่ก็สุกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเอาพริกกับกระเทียมลงก่อน ค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เราใส่เครื่องในไก่ลงไป แล้วก็ทำการผัดต่อค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการปรุงรสชาติค่ะ ใส่เป็นน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำแต่งสีนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ทำการผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เห็นไหมคะ ผัดกะเพราของเรามันก็จะเป็นแบบแห้งๆ น่ารับประทานมากๆ เป็นแบบลูกทุ่ง เป็นแบบป่าๆเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ให้เราใส่กะเพราลงไปค่ะ แล้วก็ทำการผัดต่อค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เราจะไม่ผัดนานนะคะ ผัดพอแค่ใบกะเพราสลดลงไปเท่านั้น เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำการปิดแก๊สค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูผัดกะเพราเครื่องในไก่แบบแห้งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เห็นสีสันแล้วต้องมีความเผ็ดมากๆแน่นอนค่ะ ถ้าใครที่ชอบเผ็ดนะคะ และรักเมนูในการกินของเผ็ดนะคะ เมนูนี้ตอบโจทย์ค่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ